ตอนที่ 1673 ทะลวงขั้นพลังอีกครั้ง หลินหมิงไม่ได้วางแผนจะปกปิดอะไรจากเสี่ยวมัวเซียน เขาถือลูกแก้วสีดำและพูดตามความเป็นจริงว่า จีเซียนเอ๋อ นี่เป็นแก่นสารที่รวบรวมมาโดยลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิดนับร้อยล้านปี ลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิด เจ้าหมายถึง ลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิดที่อยู่ในมือของบุตรชายจักรพรรดิฟ้าบันดาลอย่างนั้นน่ะหรอ เสี่ยวมัวเซียนตะลึง ในฐานะผู้เยาว์ที่โดดเด่นที่สุดของแดนเทวะ นางย่อมรู้อย่างแน่นอนว่าลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิดคืออะไร และมันหมายถึงอะไร ใช่ มันเป็นสิ่งนั้น เสี่ยวโมเซียนตกใจมากยิ่งขึ้น เมื่อได้ยินการยืนยันของหลินหมิง เจ้าจะมีอะไรแบบนั้นได้อย่างไรกัน ผู้อาวุโสราชันสวรรค์บรรพกาลส่งต่อมาให้กับข้า เผ่าพันธุ์พูดเทพ ได้ปล้นลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิดไปจากราชันสวรรค์บรรพกาล นี่ไม่ใช่ความลับสำหรับบุคคลระดับสูงของแดนเทวะ แม้แต่เสี่ยวมัวเซียนเองก็ยังรู้ประวัติศาสตร์นี้ ในความเป็นจริง ถ้าหลินหมิงไม่พูดอะไรเลย เสี่ยวโมเซียนก็จะคิดออกหลังจากฟื้นตัวจากอาการตกตะลึงของนางได้ ราชันสวรรค์บรรพกาลข้าเข้าใจแล้ว ดังนั้นหินกรียุคก็ถูกส่งต่อให้กับเจ้าจากราชันสวรรค์บรรพกาล เสี่ยวมัวเซียนกล่าว เข้าใจถึงต้นตอโชคของหลินหมิงทันที มีความลับจำนวนมากเกินไปวนเวียนอยู่รอบๆหลินหมิง ในสายตาของเสี่ยวมัวเซียน ถึงแม้ว่าจะมีผู้สืบทอดมรดกของราชันสวรรค์บรรพกาลอย่างสมบูรณ์ แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะเข้าถึงความสูงของหลินหมิงในปัจจุบันได้ ยิ่งไปกว่านั้น ในฐานะนักสู้จากแดนเบื้องล่าง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่หลินหมิง จะได้รับการยอมรับจากราชันสวรรค์บรรพกาล ใช่แล้ว ผู้อาวุโสได้มอบความมีน้ำใจอันยิ่งใหญ่ให้กับข้า สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้นั้น ได้ช่วยชีวิตข้าหลายครั้ง เมื่อเผชิญหน้ากับเทียนหมิงจือ ผู้อาวุโสราชันบรรพกาลได้ช่วยชีวิตข้า3 ครั้งแล้ว หลินหมิงและเทียนหมิงจือมีการเผชิญหน้ากันอย่างขมขื่นหลายครั้ง ลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิดในมือของข้าควบแน่นมาจากโลหิตชีวิตที่ลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิดดูดซับมานานกว่า100 ล้านปี มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะแยกมันออกมาจากกัน และถ้าข้ากลืนมันลงไปโดยตรง เช่นนั้นข้าก็ไม่อาจทนผลกระทบได้ ข้าสามารถใช้เต่าสวรรค์อนุภาคแรกกำเนิดที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังโดยราชันสวรรค์บรรพกาลเพื่อแบ่งพลังงานต้นกำเนิดส่วนเล็กๆ แล้วค่อยดูดซับมัน ตอนนี้ข้าจะดึงพลังงานส่วนหนึ่งออกมา เจ้ากับข้าจะดูดซับมันด้วยกัน ดูดซับมันด้วยกันเช่นนั้นหรอ เสี่ยวโมเซียนตระหนักถึงความสำคัญของลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิดนี้ มันเหนือกว่าโอสถศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพ หากนางสามารถดูดซับมันได้ มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการบ่มเพาะของนาง ตอนที่เราบ่มเพาะด้วยกันเมื่อครู่นี้ข้าก็รู้สึกว่าเจ้าห่างเพียงครึ่งก้าวจากการเป็นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ หากเจ้าดูดซับมัน อาจจะเป็นไปได้ที่เจ้าจะสามารถทะลวงเข้าสู่ขั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเผชิญหน้ากับเทียนหมิงจือ หลินหมิงไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถเอาชนะด้วยตัวคนเดียวได้ หากเขาสามารถเพิ่มเสี่ยวโมเซียนเข้าร่วมสู้ได้ เช่นนั้นพวกเขาทั้งสองก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้นมาก เสี่ยวโมเซียนเองก็ยังฝึกฝนคัมภีร์อาชูรา เมื่อนางทะลวงเข้าสู่ขั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ นางจะไม่อ่อนแอไปกว่าหลินหมิงมากนัก ขั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ บางทีข้าอาจจะฝ่าฟันไปถึงได้ แต่ถึงแม้ว่าข้าจะทำเช่นนั้น เจ้ากับข้าก็อาจจะยังไม่ใช่คู่มือของเทียนหมิงจืออยู่ดี เสี่ยวโมเซียนไม่ปฏิเสธ ในเวลานี้นางและหลินหมิงกำลังเดินทางไปในทะเลที่มีพายุด้วยเรือลำเล็ก ใช่แล้ว นั่นคือเหตุผลว่าเหตุใดข้าต้องเดิมพันทุกอย่างในเรื่องนี้ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าข้าต้องทะลวงระดับอีกครั้ง ในขณะที่หลินหมิงพูด มันก็มีแสงอันเฉียบคมในดวงตาของเขา เสี่ยวโมเซียนตกใจมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้ทะลวงระดับอีกครั้งเช่นนั้นหรอ เจ้าจะลวงระดับอีกครั้งได้อย่างไรกัน หลินหมิงเข้าสู่ขั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ช่วงต้นเมื่อหลายวันก่อน คงเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะลวงระดับอีกครั้ง ในหลาย ๆ กรณี อัจฉริยะจะระงับการบ่มเพาะโดยเจตนา เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงต่อไป ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถทะลวงระดับได้ตลอดเวลาที่ต้องการก็ตาม แต่สถานการณ์เช่นนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ อัจฉริยะเหล่านั้นอยู่ในขอบเขตนั้นเป็นเวลานานพอสมควร และการบ่มเพาะของพวกเขาได้สะสมในระดับที่สูงมากพอสำหรับหลินหมิง เขาเพิ่งผ่านเขตแดนขนาดใหญ่เมื่อหลายวันก่อนมา และเขาก็ยังไม่มีการสะสมเลย โลกภายในของเขายังคงว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ ในสถานการณ์เช่นนี้ หากเขาต้องการที่จะทะลวงระดับอีกครั้ง มันก็จะเป็นเพียงเรื่องไร้สาระที่พ่นออกมา หลินหมิงกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะสามารถก้าวหน้าในระบบการหลอมรวมปราณได้อีก แต่มีโอกาสที่ข้าจะทำเช่นนั้น ในระบบกายผันแปร ข้าวางแผนที่จะท้าทายเก้าดวงดาราแห่งวิหารเต๋า ขณะที่หลินหมิงพูดคำว่าเก้าดวงดาราแห่งวิหารเต๋า ทุกคำที่เขาพูดออกมานั้นเชื่องช้าและมั่นคง แต่ละคำเต็มไปด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่นอย่างลึกซึ้งเก้าดวงดาราแห่งวิหารเต๋า นั่นเป็นขอบเขตที่เป็นตำนาน เป็นสิ่งที่กฎแห่งเต๋าสวรรค์ไม่ยอมรับ ในฐานะที่เป็นบุตรีที่น่าภาคภูมิของแดนเทวะ เสี่ยวโมเซียนก็รู้อย่างแน่นอนว่า ขอบเขตนี้มีความหมายว่าอย่างไร หลินหมิง เจ้าไม่ได้ล้อเล่นใช่หรือไม่ เจ้าต้องการทะลวงเข้าสู่เก้าดวงดาราแห่งวิหารเต๋าอย่างนั้นเหรอ นับตั้งแต่เกิดมหาภัยพิบัติเมื่อ 3,600 ล้านปีก่อน 9 ดวงดาราแห่งวิหารเต๋าก็กลายเป็นพันธนาการที่ลังนักสู้ระบบกายผันแปรทุกคนเอาไว้ พวกเขาไม่สามารถปลดพันธนาการโซ่นี้ได้เลย ในตำนานเมื่อ1 ล้านปีก่อน ราชันสวรรค์บรรพกาลได้หลุดพ้นจากพันธนาการเหล่านี้ กลายเป็นบุคคลแรกและคนเดียวที่ก้าวเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋านับตั้งแต่มหาภัยพิบัติครั้งล่าสุด อย่างไรก็ตาม เหตุผลที่ราชันสวรรค์บรรพกาลสามารถทำให้สำเร็จได้นั้น เป็นเพราะพรสวรรค์สูงสุดของเขา และที่สำคัญกว่านั้น เพราะเขามีลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิด นั่นคือขุมทรัพย์สุดท้ายแห่งกายผันแปรของทั้ง 33 สวรรค์ และการดำรงอยู่ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเหนือกว่ากฎแห่งเต๋าสวรรค์ ด้วยพรสวรรค์ของราชันสวรรค์บรรพกาลนอกเหนือจากสมบัติที่ท้าทายสวรรค์แล้ว ผู้คนก็รู้ว่าเขาได้หลุดพ้นจากกฎแห่งเต๋าสวรรค์และก้าวเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋าได้สำหรับหลินหมิง เขาไม่ได้ครอบครองลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิด หลินหมิงสร้างปาฏิหาริย์ครั้งแล้วครั้งเล่า และแม้แต่เสี่ยวมัวเซียนเองก็เชื่อว่าจะมีสักวันหนึ่งที่เขาจะสามารถทะลวงเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋าได้ แต่มันก็ต่อเมื่อเขามีโชคที่ทำให้ดวงตาเบิกกว้างด้วย เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น รวมกับชะตากรรมอันยิ่งใหญ่บนร่างกายของหลินหมิง เขาก็จะมีแต่โอกาสประสบความสำเร็จเท่านั้น เพียงแต่ว่าไม่ใช่ในตอนนี้ที่หลินหมิงบอกว่าจะทะลวงเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋าเพียงเพราะเขาบอกว่าเขาจะทำได้ หลินหมิง เจ้ารู้ในสิ่งที่เจ้าพูดถึงหรือไม่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋าเป็นตำนาน หากเจ้ามีลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิด บางทีเจ้าอาจจะสามารถทำมันได้ แต่ตอนนี้เจ้ามีเพียงแก่นสารของลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิดเท่านั้น ตามปกติแล้วเสี่ยวโมเซียนจะมีความมั่นใจในหลินหมิง แต่ในเวลานี้แม้แต่นางเองก็ยังพบว่ามันยากที่จะเชื่อในตัวของเขา หลินหมิงกล่าวอย่างจริงจังว่า ตั้งแต่เวลาที่ข้าก้าวไปบนเส้นทางแห่งนักสู้ข้าก็เลือกที่จะบ่มเพาะร่างกายและพลังงาน ดังนั้นข้าย่อมรู้ว่าเก้าดวงดาราแห่งวิหารเต๋าหมายถึงอะไร ในความเป็นจริงข้าเข้าใจชัดเจนกว่าใครๆ คำพูดของหลินหมิงทำให้เสี่ยวโมเซียนพูดไม่ออก มันเป็นความจริงที่หลินหมิงได้ทำการบ่มเพาะ8ประตูเร้นลับภายในจนถึงขีดสุดแล้ว ในแง่ของการทำความเข้าใจ9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋าแม้แต่ราชันสวรรค์ก็ยังด้อยกว่าเขา เหตุผลเดียวที่เขากล้าพูดว่าเขาจะฝ่าฟันเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋าได้ ก็เพราะเขาได้พิจารณาตัวแปรทั้งหมดอย่างรอบคอบแล้ว เจ้ามีความมั่นใจเต็มที่ว่าเจ้าจะสามารถทำมันได้เช่นนั้นหรอ เสี่ยวมัวเซียนกล่าว มีความไม่เชื่อในเสียงของนาง ข้าไม่ หลินหมิงส่ายหัว แต่ตอนนี้ข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ข้ามีโอกาสเพียง 10% เท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จได้ 10%เช่นนั้นเหรอ เสี่ยวมัวเซียนรู้สึกว่าหัวใจของนางจมลงไปในท้อง ถึงแม้ว่ามันจะน่าตกตะลึงที่หลินหมิงบอกว่าเขามีโอกาส 10%ที่จะทะลวงเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋า แต่โอกาสเพียง 10%ในช่วงเวลาวิกฤตนั้นก็ดูเหมือนจะต่ำเกินไป ถ้าเจ้าไม่อาจทะลวงเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋าได้ มันจะไม่มีทางที่เราจะรอดชีวิตไปได้เลยอย่างนั้นเหรอ เสี่ยวมัวเซียนถามหลังจากช่วงเวลาแห่งความเงียบงัน หลินหมิงส่ายหัว ข้าไม่สามารถคิดหาวิธีอื่นเพื่อให้เราอยู่รอดได้อีกแล้ว วิธีการของเทียนหมิงจือนั้นช่างน่ากลัวและเจ้าเล่ห์เกินไป แม้แต่ข้าเองก็ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าเขาจะเล่นกลอันใดอีก แม้ว่าข้าจะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ แต่ข้าก็ต้องจ่ายด้วยราคาที่สูงมากเพื่อทำเช่นนั้น ขณะนี้เราอยู่ในสุสานของไปฉี ถ้าข้าไม่ผิด ตราบใดที่เทียนหมิงจือกำจัดผู้พิทักษ์เกราะเหล็กได้ทั้งหมดแล้ว เขาก็จะผนึกตำหนักสวรรค์บรรพกาล อาจเป็นไปได้ว่าเขาจะวางค่ายกลผนึกบนทางออกของมิตินี้ เพื่อกำจัดโอกาสใดๆที่เราสามารถหลบหนีได้ จากนั้นเขาจะจับเราที่นี่อย่างโหดร้าย ด้วยวิธีการปกติของเทียนหมิงจือ หลินหมิงไม่คาดหวังว่าเขาจะเปิดเผยข้อบกพร่องใดๆได้ เสี่ยวโมเซียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ขณะที่นางได้ยินสิ่งนี้ ทันใดนั้นนางก็หัวเราะ เมื่อเจ้าพูดเช่นนั้น ดูเหมือนว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าโอกาสตาย9ใน10ส่วนเช่นนั้นหรอ มีเพียงความตายเท่านั้นที่รอพวกเขาอยู่ หากหลินหมิงไม่สามารถเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต่าได้ โอกาสในการเสียชีวิตของพวกเขาก็จะสูงถึง 90% หลินหมิงส่ายหัว มันอาจจะมากกว่า 90% เพราะถึงแม้ว่าข้าจะทะลวงเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต่าได้ แต่ข้าก็ยังไม่รู้ว่าข้าจะไปถึงระดับใด และจะแข็งแกร่งพอที่ข้าจะต่อสู้กับเทียนหมิงจือได้หรือไม่ เทียนหมิงจือเป็นมหาราชันพิภพ ถึงแม้ว่าเขาจะหมดแรง แต่เขาก็มีแนวโน้มที่จะมีไพ่ตายซ่อนเอาไว้อยู่อีก หลังจากฟังหลินหมิงแล้ว เสี่ยวมัวเซียนก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกแบบใดที่วิ่งแล่นในหัวใจของนาง นอกจากความกลัวต่อความตายที่สามารถมาถึงได้ทุกเวลาแล้ว มันยังมีความคิดอื่นๆในหัวใจของนางด้วย นางมองหลินหมิงนานแล้ว และกล่าวอย่างเงียบงันว่า ถ้าเจ้าตายกับข้าที่นี่ เจ้าจะเสียใจหรือไม่ เสียใจเช่นนั้นเหรอ หลินหมิงตกตะลึง เขาพบว่ามันแปลกที่เสี่ยวโมเซียนจะถามคำถามเช่นนี้ในทันที หากพวกเขาตายที่นี่จริงๆแล้ว เช่นนั้นจะมีสิ่งใดให้เสียใจด้วยอย่างนั้นเหรอ ข้าต้องการถามเจ้าว่า เจ้าเสียใจที่มายังเส้นทางแห่งอาชูรา เจ้าเสียใจที่เดินทางมายังแดนเลือนร้างไพศาล เจ้าเสียใจที่ได้ช่วยชีวิตข้าและเข้าสู่หุบเขามรณะกับข้า ซึ่งเราติดอยู่ที่นั่นเป็นเวลา9 ปี และหลังจากนั้นในที่สุดพวกเราก็ออกมาได้ และเราอาจจะถูกฝังอยู่ในดินแดนที่อันตรายแห่งนี้หรือไม่ คำพูดของเสี่ยวมัวเซียนทำให้หลินหมิงจดจำความทรงจำบางอย่างได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องง่ายที่จะบอกว่า พวกเขาติดอยู่ในหุบเขามรณะเป็นเวลา 9 ปี แต่ความจริงก็คือว่า 9 ปีนั้นคือ 3,300 วัน และ 3,300 คืน เขาจำได้ทั้งหมดนี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทิ้งรอยลึกไว้ในหัวใจของเขา เขาถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดว่า ถ้าข้าตายที่นี่จริงๆ แน่นอนว่าข้าจะไม่เต็มใจ แต่ในโลกนี้ไม่มีโอกาสที่จะเสียใจตั้งแต่ข้าเลือกแล้ว ข้าเองก็ต้องเผชิญหน้ากับพวกมันด้วย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเสียใจหรือไม่เสียใจ เพราะจะมีประโยชน์อันใดที่จะเสียใจในท้ายที่สุด เสี่ยวมัวเซียนถูจมูกของนางเพื่อตอบสนอง ดูเหมือนจะไม่ชอบคำตอบของหลินหมิง นางพูดอย่างไม่มีความสุขว่า จากสิ่งที่เจ้าพูด ถ้าความเสียใจมีประโยชน์กับเจ้า เช่นนั้นเจ้าก็จะเสียใจใช่หรือไม่ เสี่ยวมัวเซียนดูเหมือนจะยุ่งเหยิงกับคำถามที่ไม่มีความหมาย ซึ่งดูเหมือนจะไม่สมเหตุสมผลเลย หลินหมิงไม่รู้วิธีการตอบกลับ ในความเป็นจริง เขาเข้าใจความคิดของนางอยู่บ้าง แต่ในเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ในเวลานี้จะมีประโยชน์อันใดในการพูดคุยเกี่ยวกับความคิดที่ยุ่งเหยิงเหล่านี้ มาช่วยกันประหยัดเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และดูดซับแก่นสารของลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิดกันดีกว่า การพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้าในขณะนี้ คือสิ่งที่เราทั้งคู่ควรพยายามทำให้ได้ เสี่ยวโมเซียนจ้องมองหลินหมิง ใบหน้าของนางน่าเกลียดเล็กน้อย การไหลของเวลาถูกเร่ง500เท่าที่นี่ ดังนั้นการพูดสักคำจะใช้เวลาสักเพียงใดกัน ข้าแค่กลัวว่าถ้าข้าไม่ได้บอกพวกมันออกมาในตอนนี้ข้าจะไม่มีโอกาสในภายหลังแล้ว เมื่อพูดถึงตรงนี้ เสียงของเสี่ยวมัวเซียน ดูเหมือนจะมีนัยยะแห่งความโศกเศร้า หลินหมิงรู้สึกว่าหัวใจของเขาอ่อนโยนลง ถ้าเจ้ามีคำพูดอื่นๆ เช่นนั้น ก็กล่าวออกมา ข้ามีคำถามที่ข้าอยากจะถามเจ้ามานานแล้ว ริมฝีปากของเสี่ยวมัวเซียนสั่นไหว ดวงตาของนางหวั่นไหว เมื่อนางมองไปยังหลินหมิง นางเงียบไปนาน ราวกับว่านางกำลังรวบรวมความตั้งใจ นางกล่าวอย่างสงบและชัดเจนว่า วันหนึ่ง ถ้าเจ้าและข้ากลายเป็นศัตรูกัน เจ้าจะฆ่าข้าหรือไม่ ตอนที่ 1674 ทะลวงวิหารเต๋า หลินหมิงตกตะลึงเมื่อเขาได้ยินคำถามของเสี่ยวมัวเซียน เขาตอบโดยถามกลับว่า แล้วเหตุใดเราถึงต้องเป็นศัตรูกัน ข้าหมายถึงถ้ามันเกิดขึ้น เสี่ยวมัวเซียนกล่าว ไม่อธิบายมากนัก หลินหมิงมองดูเสี่ยวมัวเซียนอย่างแปลกประหลาด ในเวลานี้นางกำลังถามคำถามที่แปลกและน่าประหลาดใจ สิ่งเหล่านี้ที่เจ้าพูดถึงนั้นไม่มีความหมายเลย ในสถานการณ์ชีวิตหรือความตายที่สิ้นหวังนี้ เจ้ายังมีกระจิตกระใจจะถามคำถามที่สับสนเช่นนี้ เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ สีหน้าของเสี่ยวโมเซียนมืดมน นางพูดอย่างเย็นชาว่า ถ้าเผ่าอสูรและเผ่าปีศาจยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของเผ่ามนุษย์เล่า ถ้าเผ่าของเราต้องเป็นศัตรูกัน เจ้าจะฆ่าข้าหรือไม่ คำพูดของเสี่ยวโมเซียนทำให้หัวใจของหลินหมิงเย็นเฉียบ เขาเข้าใจทันทีว่าเสี่ยวโมเซียนพยายามจะพูดอะไร ในสงครามระหว่างมนุษย์กับภูตเทพ พวกอสูรและปีศาจสามารถอยู่นิ่งๆได้ และถ้าพวกเขาจะเลือกข้าง มันก็ยากที่จะพูดว่าพวกเขาตัดสินใจจะเข้าร่วมกับฝ่ายใด และในฐานะที่เป็นบุคคลสำคัญในอนาคตของเผ่าพันธุ์อสูรและเผ่าปีศาจ เสี่ยวมัวเซียนน่าจะเป็นผู้ปกครองสูงสุดของทั้งสองเผ่าพันธุ์ แม้กระทั่งการถูกตามล่าโดยภูตเทพ มันก็เป็นสิ่งที่มุ่งเป้าหมายมายังหลินหมิงเท่านั้น ไม่ใช่เสี่ยวมัวเซียน หากเสี่ยวมัวเซียนจะถูกจับโดยภูตเทพแล้ว พวกเขาก็ยังคิดบังคับให้นางต้องแต่งงานสำหรับการฆ่านางและยึดเอาสายเลือดในร่างกายของนางนั้น เมื่อเปรียบเทียบกับพันธมิตรของสองเผ่าพันธุ์แล้ว ประโยชน์ของสายเลือดที่เสี่ยวมัวเซียนนำมานั้น ก็ย่อมไม่คู่ควรกับการกล่าวถึง สำหรับการใช้เสี่ยวมัวเซียนในการเล่นแร่แปรธาตุนั่นเป็นเพียงความคิดของเทียนหมิงจือเท่านั้น เจ้ากำลังพูดว่า ราชันสวรรค์รุ่งอรุณปีศาจและจักรพรรดิอสูรกำลังเอนเอียงไปหาภูตเทพอย่างนั้นเหรอ หลินหมิงถาม ข้าไม่รู้ และแม้แต่ข้าก็ไม่สามารถเปลี่ยนการตัดสินใจของพวกเขาได้ เสี่ยวโมเซียนพูดอย่างจริงจัง ข้าเข้าใจแล้ว หลินหมิงตอบอย่างเงียบงัน เขาเงียบไปนาน หลังจากนั้นเขาก็พูดออกมาอย่างจริงจังว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะให้เจ้าทรยศคนของเจ้าเอง ในทำนองเดียวกัน ข้าก็ไม่สามารถทรยศคนของข้าได้ นี่ไม่ใช่เพียงเพราะโลหิตที่ไหลผ่านเส้นเลือดของข้า แต่เพราะครอบครัวของข้า สหายของข้า อาจารย์ของข้า ทุกคนที่ข้ารู้จัก พวกเขาทั้งหมดเป็นมนุษย์ หากมนุษย์และปีศาจต้องเป็นศัตรูกัน ดังนั้นในฐานะสมาชิกของมวลมนุษย์ ข้าจะต่อสู้เพื่อพวกเขาจนกว่าจะถึงที่สุด หลินหมิงได้รับความเมตตาอันลึกซึ้งจากราชานิมิตฝันเทวะ และยังได้รับมรดกของทั้งราชันสวรรค์บรรพาการ และราชันสวรรค์ผนึกเทวะ ไม่ว่าจะเป็นราชันสวรรค์บรรพาการ หรือราชันสวรรค์ผนึกเทวะ ทั้งคู่ต่างก็ตายอย่างกล้าหาญในการต่อสู้เพื่อการดำรงอยู่ของมวลมนุษย์ และหลินหมิงได้สืบทอดความหวังและความปรารถนาของพวกเขา แล้วเขาจะทรยศเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างไร ถ้ามีวันหนึ่งที่เจ้าและข้าเป็นตัวแทนเผ่าพันธุ์ของเรา และไม่มีเส้นทางเลือกให้กับพวกเราเดิน ข้าก็หวังว่าเจ้าจะไม่ออมมือให้กับข้า หลินหมิงมองเข้าไปในดวงตาของเสี่ยวโมเซียนครู่หนึ่ง ดูเหมือนว่าร่างกายของนางจะสั่น วิสัยทัศน์ของนางพร่ามัว ดูเหมือนว่านางกำลังหลงทางอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นนางก็พูดอย่างช้าๆว่า ข้าเข้าใจแล้ว ความจริงก็คือ เสี่ยวโมเซียนรู้คำตอบของคำถามนี้ก่อนที่นางจะถามแล้ว นางไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะ ก็รู้ว่าคำตอบของหลินหมิงจะเป็นอย่างไร เพราะถ้าเขาตอบอย่างอื่นแล้ว มันก็คงไม่ใช่หลินหมิงที่นางรู้จัก แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ถึงแม้ว่านางจะรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่นางก็ยังคร่ำครวญกับคำถามนี้ และเก็บเอาไว้ในใจ เป็นแรงกดดันที่อยู่เหนือหัวใจของนางตลอดไป ตอนนี้นางถามคำถามนี้ เพียงเพราะนางต้องการปลดปล่อยมันออกมาจากหัวใจ และโน้มน้าวให้ตนเองยอมแพ้ต่อความคิดทั้งหมดที่เกิดขึ้น เสี่ยวโมเซียนรู้สึกเจ็บปวดอย่างไม่อาจอธิบายได้ นางมีความรู้สึกว่าจักรพรรดิอสูรและปู่ของนางได้เข้าร่วมกับเผ่าพันธุ์ภูตเทพแล้ว นี่เป็นเพราะวิธีการทะลวงเข้าสู่ขอบเขตเทพแท้จริงนั้น เป็นสิ่งล่อลวงที่มากเกินไป หลังจากพวกเขาออกจากเส้นทางแห่งอาชูราแล้ว สิ่งใดจะรอพวกเขาอยู่ นางกับหลินหมิงจะไปตามเส้นทางของตัวเอง และในครั้งต่อไปที่พวกเขาเจอกัน พวกเขาก็จะกลายเป็นศัตรูที่ต้องต่อสู้กันจนถึงตาย เมื่อเสี่ยวโมเซียนจินตนาการถึงผลลัพธ์นี้ นางก็รู้สึกว่าหัวใจของนางว่างเปล่า และมีอาการเจ็บปวดขณะที่นางพยายามหายใจ เมื่อหลินหมิงช่วยชีวิตนางในแดนเร้นร้างไพศาล เมื่อพวกเขาใช้เวลา 9 ปีทั้งวันทั้งคืน ในหุบเขามรณะ เมื่อพวกเขาจับมือกันเพื่อหนีกระแสพลังงานปีศาจ เมื่อพวกเขารีบเข้าสู่รูปแบบค่ายกลสุสานสัตว์อสูรเทวะ เช่นเดียวกับเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในสุสานของไปฉี แก้ปัญหาอันตรายมากมาย ในขณะที่พวกเขาโจมตีศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าตนหลายสิบเท่า ฉากทั้งหมดเหล่านี้แล่นผ่านความคิดของนาง ภาพสุดท้ายในใจของนาง คือเมื่อหลินหมิงตกลงสู่อ้อมแขนของนาง บาดเจ็บสาหัส และทั้งคู่ก็ให้พลังงานแก่กันและกัน พยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ชั่วครู่หนึ่ง ความโศกเศร้าอันขมขื่นก็เพิ่มขึ้นภายในตัวของนาง เสี่ยวโมเซียนไม่คิดว่าหลินหมิงจะทรยศต่อมวลมนุษย์ และในทำนองเดียวกัน นางก็จะไม่ทรยศเผ่าพันธุ์ปีศาจ พวกเขามาถึงวาระที่ไม่มีสิ่งดีที่มาจากความสัมพันธ์ของพวกเขา เมื่อเสี่ยวโมเซียนหลงทางในความคิดของนาง หลินหมิงก็นั่งต่อหน้านาง และเงียบตลอดเวลา ท้ายที่สุดเขาไม่ใช่เด็กที่เคยเป็นในอดีต ที่ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับความคิดและอารมณ์ของมนุษย์ เขาสามารถคาดเดาสิ่งที่เสี่ยวโมเซียนคิดได้ และเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาสามารถทำได้เพียงนิ่งเฉยเท่านั้น แน่นอนเขาหวังว่าไม่ว่าอสูรหรือปีศาจจะต่อต้านมวลมนุษย์หรือไม่ เสี่ยวโมเซียนก็ยังคงจะยืนเคียงข้างเขาพร้อมกัน อย่างไรก็ตาม ความคิดนี้เห็นแก่ตัวเกินไป และไม่สามารถนำไปใช้จริงได้ ดังนั้นหลินหมิงจึงไม่พูดอะไรและเงียบไว้ มาบ่มเพาะกันต่อเถอะข้าหวังว่าอารมณ์ของเจ้าจะไม่ได้รับผลกระทบ เสี่ยวมัวเซียนมองไปยังแก่นสารของลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิดต่อหน้านาง ดูเหมือนว่านางไม่สามารถมีสมาธิได้เลย หลินหมิงคิ้วขมวดและกล่าวว่า อย่าเพิ่งดูดซับแก่นสารลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิด อารมณ์ปัจจุบันของเจ้าไม่เหมาะสมสำหรับการทะลวงระดับ การทะลวงเข้าสู่ขั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง นักสู้หลายคนจะใช้เวลาหลายร้อยปีในการเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลานี้ พวกเขาจะทำพิธีกรรมอันยาวนาน เผาเครื่องหอม สวดมนต์อ้อนวอน และแม้กระทั่งว่ามีโอกาสที่พวกเขาจะล้มเหลวด้วยซ้ำ ดังนั้นจึงไม่ต้องกล่าวถึงคนเช่นเสี่ยวมัวเซียนที่มีอารมณ์สั่นคลอนในขณะนี้ หากนางไม่ผ่านการทะลวงระดับได้ พลังงานจำนวนมหาศาลจะทำให้ร่างกายของนางยุ่งเหยิง ทำให้นางตกอยู่ในความเสื่อม และทำลายการบ่มเพาะของนางไปส่วนหนึ่ง ไม่ ข้าสามารถทะลวงระดับได้ เสี่ยวมัวเซียนกล่าวอย่างดื้อรั้น ถ้าเช่นนั้นก็ย่อมได้ หลินหมิงเห็นด้วย หากเสี่ยวมัวเซียนมาถึงขั้นตอนนี้ นางก็ย่อมมีความสามารถและพรสวรรค์ที่โดดเด่น ในแง่ของการบ่มเพาะ นางไม่ด้อยไปกว่าหลินหมิง หลินหมิงไม่กังวลเกี่ยวกับนาง เพราะนางรู้ดีว่าขีดสุดของตนอยู่ที่ใด ความคิดของหลินหมิงขยับ และข่ายอาคมกระแสเวลาที่ครอบคลุมพวกเขาอยู่นั้น ก็ถูกลบออกไปทันที ข่ายอาคมกระแสเวลานี้สามารถใช้ในการรักษาบาดแผลได้ แต่ไม่สามารถใช้ทะลวงระดับได้ เพราะถ้าเสี่ยวโมเซียนต้องการที่จะทะลวงเข้าสู่ขั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ นางต้องรู้แจ้งตนเองด้วยกฎของโลก สำหรับหลินหมิง ถ้าเขาต้องการที่จะทะลวงเข้าสู่เก้าดวงดาราแห่งวิหารเต๋า เขาต้องให้วิหารเต๋าภายในร่างกายของตน สอดคล้องกับเก้าดวงดาราแห่งวิหารเต่าในอวกาศ หากไม่มีสิ่งเหล่านั้น มันก็ไม่สามารถทำสำเร็จได้ในข่ายอาคมกระแสเวลา หลินหมิงได้สร้างผนึกหลายสิบอันขึ้นมา ในขณะที่เขาโคจรเต่าสวรรค์อันภาคแรกกำเนิด โดยดึงโลหิตชีวิตจากแก่นสารของลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิด ปราณโลหิตชีวิตแบ่งออกเป็นสองลอยไปทางหลินหมิงและเสี่ยวมัวเซียน ราวกับว่าเป็นงูเหลือม งูเหลือมนี้มีรูปลักษณ์ดุร้าย และออร่าของมันก็น่ากลัว ร่างกายของมันถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดที่ส่องแสงอย่างชัดเจนด้วยลวดลาย พวกมันไม่ได้ดูเหมือนสิ่งที่เกิดจากโลหิตชีวิต แต่เป็นสัตว์อสูรดุร้ายโบราณที่แท้จริง เมื่องูเหลือมเหล่านี้เข้าหาหลินหมิงและเสี่ยวมัวเซียน พวกเขาทั้งสองรู้สึกถึงพลังทั้งหมดของโลหิตชีวิตภายในร่างกาย ถูกพวกมันดึง ราวกับว่าโลหิตของพวกเขาต้องการที่จะคำราม ในช่วงเวลานั้น เสี่ยวมัวเซียนก็ตัดสินใจกำจัดสิ่งรบกวนทั้งหมด เนื่องจากนางลงทุนอย่างเต็มที่ในการทะลวงระดับของนาง นางสามารถรู้สึกได้ถึงความดุร้ายจากแก่นสารของลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิดนี้ สิ่งนี้จะไม่ง่ายต่อการดูดซับ หากนางล้มเหลวในการปราบปรามมัน นางจะตกอยู่ในความบ้าคลั่ง ในส่วนของหลินหมิง เขาพลิกฝ่ามือของเขา ปรากฏโอสถขนาดเล็กในฝ่ามือ นี่คือโอสถเก้าดาราสวรรค์ โอสถเก้าดาราสวรรค์ถูกกลืนลงไปโดยหลินหมิง ในขณะเดียวกัน งูเหลือมแห่งแก่นสารลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิดพุ่งเข้าสู่ร่างกายของหลินหมิงนำมาซึ่งออร่าที่ดุร้ายและเผด็จการ ราวกับว่ามันมาจากยุคเริ่มแรกและอ้างว้าง พลังงานนี้ชนเข้ากับเส้นชีพจรของหลินหมิง ดูเหมือนว่ามันจะกวาดล้างหลอดเลือดดำของเขาและแยกร่างของเขาออกมาได้ ในอเวจีปีศาจอมตะหลินหมิงและมู่เชียนเสวียได้ดูดซับ 10%เท่านั้น แต่ตอนนี้ในสุสานของไปฉีหลินหมิงได้นำ 20% ของพลังงานแก่นสารนี้เข้าสู่ร่างกายของเขา งูเหลือมโบราณทำลายร่างกายของหลินหมิง แต่ในเวลานี้พลังมังกรที่แท้จริงของหลินหมิงปะทุออกมาอย่างดุเดือด ปราบปรามมันด้วยพลังอันเหลือล้น หลินหมิงได้ปราบปรามพลังแก่นสารของลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิดที่เขากลืนเข้าไป ในช่วงเวลานั้น พลังงานทั้งหมดของหลินหมิงก็พุ่งเข้าหา9จุดบนร่างกายของเขา ดูเหมือนจะก่อตัวเป็นไข่มุกโลหิต 9จุดเหล่านี้บนร่างกายของหลินหมิง ดูเหมือนจะสะท้อนด้วยพลังที่แปลกประหลาดและไม่รู้จักในท้องฟ้าที่ไร้สิ้นสุด หลินหมิงรู้สึกว่าสายตาของเขาเลือนหายไป และในวินาทีต่อมา เขาก็มาถึงพื้นที่สีดำสนิท พื้นที่นี้ว่างเปล่า มีเพียงดาว9ดวงเท่านั้นที่ลอยสูงอยู่ ดาว9ดวงนี้ถูกจัดเรียงในลักษณะที่แปลกประหลาด โรยแสงดาวที่ไร้สิ้นสุดลงมา ส่องแสงไปทั่วโลก เมื่อแสงดาวส่องสว่างมายังหลินหมิง เขาก็รู้สึกได้ว่าเนื้อหนัง โลหิต และกระดูกของเขาทั้งหมดยื่นออกมา รูขุมขนและจุดชีพจรทั่วร่างกายของเขา เปิดออกโดยอัตโนมัติ เพื่อกลืนแสงจากดวงดาวทั้ง9นี้ เมื่อแสงดาวเหล่านี้ส่องลงมายังร่างกายของเขา มันก็ตามมาด้วยพลังงานมหาศาล ดูเหมือนว่ามันจะไร้สิ้นสุด ภายใต้พลังอันแข็งแกร่งนี้ หลินหมิงรู้สึกได้ว่า เนื้อหนัง สายเลือด เส้นชีพจร ทุกอย่างที่อยู่ภายในตัวของเขากำลังเปลี่ยนแปลงไป กายหยาบของเขามีพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ครั้งแรกที่หลินหมิงได้เห็นขอบเขตของ9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋า ก็คือเมื่อตอนที่เขาดูดซับโลหิตชีวิตของหัวใจจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในอเวจีปีศาจอมตะ จากนั้นเมื่อเขาดูดซับแก่นสารของลูกแก้วจิตวิญญาณอนุภาคแรกกำเนิด เขาก็ได้สัมผัสกับธรณีประตูของ9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋า ในเวลานั้นหลินหมิงอายุ 34-35 ปีเท่านั้น ตอนนี้เขาอายุมากกว่า 50 ปีแล้ว ผ่านมากว่า 20 ปี ในช่วง 20 ปีที่มีการสะสม หลินหมิงยังคงติดอยู่ใต้9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋า โชคทุกประเภทที่บังเอิญได้รับถูกรวบรวมโดยเขาอย่างช้าๆ ทั้งหมดก็เพื่อวันนี้ ถึงกระนั้นหลินหมิงก็ยังมีโอกาสเพียง 10% ในการทะลวงเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋า ในความว่างเปล่าอันมืดมิดนี้ ถ้าหากหลินหมิงดึงดวงดาวหนึ่งดวงลงมาจากท้องฟ้า และปรับแต่งมันให้เป็นวิหารเต๋าในตัวของเขาได้แล้ว เขาก็จะก้าวเข้าสู่9ดวงดาราแห่งวิหารเต๋าอย่างแท้จริง เก้าดวงดาราแห่งวิหารเต่าที่หลินหมิงได้เห็นนั้นไม่ได้เป็นภาพมายา เหนือหลินหมิงที่นั่งอยู่ มันมีดาวเก้าดวงที่สาดแสงลงมา แม้แต่เสี่ยวมัวเซียนก็ยังสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เก้าดวงดาราแห่งวิหารเต๋า มันเป็นเก้าดวงดาราแห่งวิหารเต๋าอย่างแท้จริง ดวงตาของเสี่ยวมัวเซียนสว่างขึ้น ตัวนางยังไม่สามารถผ่านการทะลวงระดับได้ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพราะนางขาดการสะสม หรือเพราะอารมณ์ของนางอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ถึงแม้ว่านางจะสามารถปราบปรามลูกแก้วจิตวิญญาณอันภาคแรกกำเนิดภายในร่างกายได้ แต่นางก็ยังห่างหนึ่งลมหายใจจากการก้าวเข้าสู่ขั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์
ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ